พามาดูนะคะเซตคูโบต้า14 แรงนะชุดนี้นะคะเพิ่งประกอบมาเพื่อที่จะ ใช้สำหรับโจทย์ลูกค้าที่เป็น เขาต้องการ head ของพื้นที่เนี่ยประมาณ 5 เมตรแล้วก็ ระยะทางของเขายาวประมาณ300 เมตรของท่อเมนนะคะ เมนเขาเนี่ยเลือกที่จะใช้4 นิ้วนะเซตนี้เป็นของพี่สมบูรณ์นะคะ ด้วยความที่เซตนี้เป็นเซตที่อุปกรณ์ ไม่ใช่ค่อนข้างครบอะครบมากๆเลยแหละนะเพิ่งก็เลยอยากจะเอามาไลฟ์ให้กับทุกคนดูว่ามันมีอะไรบ้างนะคะมีส่วนประกอบของอะไรบ้างแล้วแต่ละอันเนี่ยมีประโยชน์อะไรนะคะ ถ้าใครอยากจะรู้ราคาเดี๋ยวรอฟังตอนท้ายเนาะสำหรับโจทย์ตัวนี้อย่างที่เพิ่งบอกว่าเพิ่งต้องการ head 25 เมตรนะคะ head 25 เมตรเนี่ยคือ head loss ในท่อความยาว 300 เมตรแล้วก็ head ที่หัว สปริงเกอร์ต้องการเนาะแล้วก็ความสูงของพื้นที่เนี่ยรวมกันแล้วคำนวณมาแล้วได้ 25 เมตรนะคะแต่อย่างที่เพิ่งบอกว่า head 25 เมตรเนี้ยเป็นสำหรับรอบ 1,450 เดี๋ยวมาดูเลยว่าปั๊มตัวที่เลือกใช้คือตัวนี้ แฟบมุดมานี่เลยตัวนี้นะคะเป็นปั๊มยี่ห้อคาปิด้านะเป็นคาปิด้าของอิตาลีนะคะมือสองนะเป็นรุ่นเข้า3 นิ้วออก2 นิ้วครึ่งเนาะตัวนี้ ทำแรงดันได้ 25 เมตรที่อัตราการไหล 50 คิวนะคะ 50 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงหรือว่า 50,000 ลิตรนะที่รอบ 1,450 นะคะแต่เครื่องคูโบต้าเครื่องนี้มันสามารถเร่งได้เกินรอบ 1,450 เนาะถ้า 1,450 ก็จะกลางๆแต่ถ้าเราเร่งรอบขึ้นไปอีกเราก็จะได้แรงดันเพิ่มขึ้นอีกนะคะ เนาะอันนี้ก็คือ ตัวที่เลือกใช้ให้เขาส่วนเครื่องนะคะเครื่องมาฝั่งนี้เครื่องเนี่ยจะเป็นเครื่องคูโบต้า14 แรงหรือ ZT140 นะความ พิเศษลักษณะเฉพาะของตัวนี้ก็คือเป็นรุ่นแบตเตอรี่เราไม่ใช้รุ่นเก่าแล้วเนาะ มาดู ทางนี้นะนี่เป็นแบตเตอรี่นะคะแล้วก็เป็นกุญแจสตาร์ทนะเป็นรุ่นกุญแจสตาร์ท ยังสามารถควงได้นะถ้าแบตเตอรี่หมดยังสามารถควงได้มีด้ามควงนะคะถ้าแบตเตอรี่หมดเนาะ แต่ว่า ก็โดยทั่วไปปกติจะใช้เป็นกุญแจสตาร์ทนี่แหละไม่ต้องควงแล้วใช้งานง่ายนะคะ เซตนี้เป็นปั๊ม3 นิ้วออก2 นิ้วครึ่งกับเครื่องคูโบต้า14 แรงม้านะคะคูโบต้า ZT 140 พัทเป็น 14 แรงม้าแล้วก็เป็นรุ่นกุญแจสตาร์ทใช้แบตเตอรี่ในการสตาร์ทนะแบตเตอรี่ตัวนี้ค่ะ ก็จะใช้งานง่ายขึ้นเนาะโอเคในส่วนของปั๊มก็เป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ ความเฉพาะของที่นี่ก็คือ SAKSIRI มักจะออกแบบทีม SAKSIRI จะออกแบบตัวยก เพื่อให้ยกง่ายและทำให้อยู่ใน balance ของเครื่องพอดีทำให้เครื่องไม่เสียหายนะคะแท่นเนี่ยจะ ออกแบบให้แบบแข็งแรงเลยหนาแน่นเลยเห็นไหมแท่นขาปั๊มนี่ใช้ เหล็กเกาะเหล็กอะไรอะเหล็กรางเลยนะเหล็กราง6เหล็กรางไซส์นี้น่าจะ6นิ้ว นะคะเพื่อยึดขาปั๊มนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าพี่ได้ ให้ SAKSIRI ตั้งเครื่องนะเพิ่งบอกเลยว่าอยู่ได้20ปีอะมากกว่านั้น <laughs> เพราะลูกค้าเพิ่งมีนะใช้เครื่องมาแล้ว20ปีเอากลับมาซ่อมเงี้ยเฟรมแท่นยังแข็งแรงอยู่มากเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าตั้งเครื่องที่นี่ไม่ต้องห่วงเรื่องความแข็งแรงเลยนะโอเคอ่ะต่อไปนะคะ นอกจากการตั้งเครื่องแล้วนะคะอ๋อเพิ่งลืมอีกแบบหนึ่งก็คือ การส่งกำลังที่เราเลือกใช้เพิ่งเลือกเป็นยอยต่อตรงนะคะคือตัวนี้นี่เดี๋ยวให้น้องพาดูนะ ตัวนี้นะคะเป็นยอยใช้ยอยต่อตรงหรือยอย KR นะคะซึ่งจะทำให้เครื่องเนี่ยส่งกำลังมาที่ปั๊มโดยตรงดีกว่าระบบสายพานที่ความตึงความหย่อนเนี่ยอาจจะช่วย อาจจะทำให้เราอ่ะเสียแรงดันไม่ได้ช่วยอาจจะทำส่งผลให้เราอ่ะเสียกำลังในการขับไปอ่ะมันไม่ได้เป็นแบบส่งแบบ1ต่อ1แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นการส่งกำลังด้วยยอยเนี่ยถือว่าเป็นการส่งกำลังที่มีประสิทธิภาพสูงสุดนะ โอเคอ่ะต่อไปนะคะเป็นทางดูดตัวนี้นะคะเลือกให้เป็น3ขยาย4หน้าปั๊มเป็น3แต่เพิ่งขยายเป็น4เพราะว่าอย่างที่บอกสเปคหรือว่าอัตราการไหลของตัวนี้เป็น50ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงเนาะเพราะว่า อัตราการไหลที่ท่อ4นิ้วอะ ที่เหมาะกับท่อ4นิ้วก็คือ50ต่อชั่วโมงเนาะเพิ่งก็เลย50ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะคะก็เลยเลือกขยายเป็น4นิ้วนะคะอ่ะขยายเสร็จปุ๊บก็ใส่ เกจวัดแรงดูดให้ด้วยเพื่อดูว่าอ่ะถ้าเกจวัดแรงดูดขึ้นสูง มีอะไรตันที่หัวกะโหลกไหม Y strainer กองขยะตันไหมนะคะหรือว่าถ้าเกจวัดแรงดูดต่ำเลยติดศูนย์เลยเนี่ยนะ ก็คือท่อรั่วไหมมีส่วนข้องอข้อต่อตรงไหนของท่อรั่วไหมนะคะตัวนี้ก็เป็น Y strainer นะคะ Y strainer เนี่ยใช้กองขยะ กองหินนะหรือว่ากองเปลือกหอยลูกปลาอะไรทั้งหลายไม่เข้าไปตันในตัวปั๊มนะคะเพราะว่าปั๊มตัวนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าใบพัดเสียหายเนี่ยใบเป็นหมื่นเลย เนาะมันก็ไม่คุ้มกันนะคะส่วนตรงนี้ก็เป็น ข้ออ่อนยางนะหลายๆคนอาจจะเรียกไม่ถูกเพิ่งจะบอกเลยว่าอันนี้เน้นขีดเส้นใต้เรียกว่าข้ออ่อนยางนะคะภาษาอังกฤษเรียกว่า flexible joint นะแต่ว่า เราเอาภาษาไทยธรรมดาง่ายๆดีกว่าเป็นข้ออ่อนยางนะคะเป็นรุ่นที่มีแกนเหล็กตรงกลางตรงนี้อยู่ข้างในยางทำให้เวลาดูดแล้วแรงดูดเยอะๆเนี่ยมันก็จะไม่ยุบไม่บี้นะโอเคอ่ะสำหรับการต่อแบบนี้นะคะของลูกค้าเขาก็เลือกใช้การต่อที่เป็นใช้ท่อ PVC นะคะ ถ้า พี่ๆไม่ได้ต้องการให้มันขึ้นลงตามระดับน้ำหรือว่าสามารถ fix ระยะทางดูดได้เนี่ยพึ่งก็อยากให้พี่ๆเลือกใช้เป็นท่อ PVC มากกว่าที่จะใช้ ท่ออ่อน PVC นะหรือว่าท่องวงช้างแบบนั้นนะคะเพราะว่าท่องวงช้างเนี่ยเวลาที่ เวลามันผ่านไปปีหนึ่งปีกว่าๆเงี้ยท่อจะเริ่มปิแตกตามลอนเนาะอายุการใช้งานสั้นกว่าท่อ PVC นะก็แนะนำให้ใช้เป็นท่อ PVC มากกว่าอ่ะตัวสุดท้ายแล้วของอุปกรณ์ทางดูดนะคะก็คือตัวนี้นี่ตัวนี้ก็คือ ฟุตวาลหรือว่าหัวกะโหลกนะคะซึ่งฟุตวาลเนี่ยพึ่งก็เลือกใช้ให้เป็นรุ่นเหล็กหล่อแล้วก็บานพับ ซึ่งเป็นรุ่นที่รูน้ำเนี่ยใหญ่กว่า นะคะรูน้ำใหญ่กว่าพวก PVC แล้วก็แข็งแรงกว่านะคะ นะโอเคอันนี้ก็เป็นทางดูดต่อไปมาดูในฝั่งทางส่งเลยอันแรกก็คือขยายทางส่งก่อนอย่างที่บอกว่า อัตราการไหลมันเหมาะกับท่อ4นิ้วใช่ไหมเราก็เลือกเลยจาก2นิ้วครึ่งขยายไปปุ๊บเป็น4นิ้วทำที่กรอกน้ำให้มีเกวัดแรงดันให้ตัวนี้นะคะมันหมุนไม่ได้ <laughs> มีเกวัดแรงดันให้ วิธีการเลือกเกวัดแรงดันอย่างที่เพิ่งบอกว่าอย่างน้อย3เท่าเนาะตัวนี้ทำได้ 2.5 ถึง 3 บาร์พึ่งก็เลยเลือกเกวัดแรงดันที่10 บาร์ให้นะคะตัวนี้ก็เป็นข้ออ่อนยางเพื่อกัน ให้มันยืดหยุ่นระหว่างน้ำหนักของท่อที่มันถูก งัดลงไปหรือว่าน้ำหนักท่อที่กดลงไปนี้นะซึ่งใส่ตัวนี้แล้วจะได้ ตรงนี้จะได้ไม่ถูกงัดแล้วก็หน้าแปลนปั๊มแตกนะคะ อุปกรณ์ที่มันซ่อมยากที่สุดในตัวปั๊มอ่ะ ก็คือเสื้อมันนี่แหละ อุปกรณ์ที่มันซ่อมยากที่สุดก็คือเสื้อมันนี่แหละเวลาที่เสื้อมันแตก และแล้วแตกร้าวแล้วเนี่ยนะมันซ่อมยากเพราะว่าเหล็กหล่อวิธีการเชื่อมให้มันเป็นเนื้อเหมือนที่เนื้อที่มันถูกอัดมามันจะไม่แข็งแรงเท่าเดิมแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นก็แนะนำให้มีข้ออ่อนยางทั้งสองฝั่งนะ โอเคต่อไปก็จะเป็นหน้าแปลนต่อท่องอลงไปข้างล่างนะคะอย่างที่เพิ่งบอกว่า check valve เนี่ยแนะนำให้วางบนพื้นแต่ก่อนถึง check valve อยากให้ใส่ตัวนี้ก่อน ตัวนี้เป็นแอร์วาล์วนะคะทางดูดเนี่ยบางทีทางดูดหรือในตัวปั๊มเนี่ยมักจะมีอากาศติดมาด้วยนะก็จะแนะนำให้ใส่แอร์วาล์วเพื่อที่จะระบายอากาศหรือฟองอากาศอันนั้นออกไปทำให้ปั๊มเนี่ยมีอัตราการไหลที่แบบเต็มประสิทธิภาพที่เขาทำได้จริงๆนะคะแล้วก็งอลงมางอตรงเนี้ยเพิ่งเรียกว่างอม้าน้ำแต่พี่ๆจะเรียกว่าอะไรก็ได้นะแต่วิธีการของพึ่งก็คืองอลงมาให้มัน ให้ check valve เนี่ยถูกวางที่พื้นเพราะ check valve มีน้ำหนักแล้วก็มีแรงกระแทกนะคะเวลาที่เราปิดระบบน้ำเนี่ยอาจจะเกิด water hammer หรือน้ำวิ่งไหลย้อนกลับมากระแทก ได้นะถ้าเราไม่ได้วางที่พื้นเนี่ย วางข้างบนอย่างเงี้ยจุดยึดมันจะไม่แข็งแรงเท่าการวางข้างล่างเราสามารถทำจุดยึดทำตัวล็อกไว้กับพื้นได้นะคะในกรณีนี้ลูกค้าเขาจะวางติดตั้งบนแพเนาะมันก็เลยต้องมีข้ออ่อนยางอีกตัวหนึ่งสำหรับบนบก ข้ออ่อนยางตัวนี้ใส่บนบกได้อีกตัวหนึ่งนะคะเพราะว่าเวลาที่น้ำขึ้นน้ำลงต่างความต่างระดับเนี่ยมันจะมี การโยกของท่อส่งใช่ไหมโยกขึ้นโยกลงแบบนี้นะ ก็เลยแนะนำให้ใส่ข้ออ่อนยาง 2 ตัว นะคะและสุดท้ายตรงนี้ก็เป็นหน้าแปลนสำหรับต่อเข้าระบบเมนเลย